มาไลฟ์นะครับเพราะว่าตกเครื่องนะครับที่เชียงใหม่นะครับ
มีอะไรอยากจะร้องเรียนไหมครับ
นะครับ
มีอะไรอยากจะร้องเรียนไหมครับ
อยากจะพูดแต่ไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวเขาฟ้องไม่มีตังค์จ่าย
<laughs> มึงนี่อยู่เป็นนะ
อ่ะเดี๋ยว
อยู่มาเป็น
เขาฟ้องนะไม่มีตังค์จ่าย
เนี่ย
ไม่แต่ว่าจริงๆอะเครื่องออกหกโมงสิบห้า
ครับ
เคาน์เตอร์เช็คอินเนี่ยปิดก่อนสี่สิบห้านาทีใช่ไหมแต่เมื่อกี้เรามากี่โมงเรามาก็ประมาณหกโมง
อ่า ครับ ห้านาทีเอง
เขาบอกเราช้าไปห้านาทีอะ
อืม
ก็เลยต้องซื้อตั๋วใหม่หรือว่า
อืมและแล้วสำคัญที่สุดคือ เครื่องยังไม่ได้ลงแตะพื้นเลยนะ
เครื่องยังไม่ถึงเชียงใหม่เลยแต่ว่าเราต้องซื้อตั๋วใหม่แล้วนะครับ
เออ อืม
อยากออกไปกินเหล้าแต่ว่ารถก็คืนเขาไปแล้วเซ็งเลย
<laughs> ชีวิต เอาไงอะชีวิตดี
ออกมาดูไลฟ์อยู่ครับ อ่าเพิ่มวิวให้
พี่ต้องปิดพี่ต้องปิดเสียง
เพิ่มวิวให้ลูกพี่ขอบคุณขอบคุณมากครับลูกพี่
<laughs>
มีที่อะไรให้ทำมั่งแถวเชียงใหม่อีกชั่วโมงกว่า
อ่า
มีไหม
มีไหมอะ
มีไหมมีไหม
โอ้ยแป๊บเดียวห้าร้อยกว่าคนแล้ว
มีไหมครับ ตกเครื่องใช่ครับตกเครื่องครับ
เคเอเอ็ม
พรุ่งนี้ใครอยู่นครศรีไปเจอผมนะ พรุ่งนี้ผมไปนี่นะครับโชว์รูมโตโยต้านะ ตรงหน้าโรงเรียนเบญจมานะครับ
ไปจะ
ใครว่างไปเจอกันนะพรุ่งนี้
ไปทำเรือครับ
ไปทำงานครับไปไล่ห้องโตโยต้า
อ๋อ
ห้องโตโยต้า เอฟ ซี เชียงใหม่สวัสดีครับบิ๊กกันกันเนอร์ สวัสดีครับตกเครื่องได้ไงครับโกบอยเฮ้บอกตกเครื่องได้ไงครับ
ตก ตกเครื่องได้ไงง่ายมากครับ ก็มาไม่ตรงเวลาเขามันก็ตกเครื่องอ่ะก็แค่นั้นเอง
มาเช็คอินช้าไป ห้านาทีอะ
ใช่
ไปกินต่องเต็มโต๊ะไงชิลแล้วก็ไปนวด กินต่องเต็มโต๊ะ
ครับ
กินกาแฟ
อืม
แล้วโกบอยก็เติมน้ำมัน
เติมมารถ
เติมน้ำมันรถ
อืม ทิพหายเลยทีนี้
จริงๆเราเสร็จธุระตั้งแต่บ่ายโมงนะ
ใช่ครับ
มีเวลาห้าชั่วโมงยังตกเครื่องอีกอะ คิดดูแล้วกันโกบอย
ใช่
นี่เห็นไหม เอฟ ซี ก็บอกตกเครื่องดีกว่าเครื่องตก
อืม
เป็นไงล่ะเราก็คิดในแง่ดีอย่างนั้นละ
ใช่ใช่ใช่
อาบน้ำเหรอครับ อาบน้ำไหมโกบอย
มีแม่มีที่อ่านไหมล่ะ
มีที่อาบไหมล่ะเชียงใหม่อะ
เค เอ
มีแผนหรือเปล่า ถ้ามีแผนมันต้องกลับพรุ่งนี้ดิ
ใช่
ใช่ไหมล่ะ
ใช่
อยากอยู่ค้างต่อเหมือนกันไอ้ที่จริงๆแล้วนะซื้อไฟสี่ทุ่มนะแล้วตกเครื่อง <laughs> ได้อยู่ต่อ
ป๊าไปเชียงใหม่อะ คิดถึงป๊าไหม คิดถึงคุณพ่อมากเลยค่ะ น้ำตาจะไหลค่ะ